ค่ะวันนี้นะคะจะเข้าไปอัลตราซาวด์ 4D นะคะ
หน้าเหมือนลีจริงๆด้วย
เหมือนมาก
ลูกที่เห็นตอนเด็กอะหน้าอย่างนี้เลยอะ
ค่ะวันนี้นะคะจะเข้าไปอัลตราซาวด์ 4D นะคะน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้ทำ 4D แล้วใช่ไหมพี่ปุ๊ก
ใช่ครับ เวลาเราท้องเนี่ยจะท้องกัน 40 สัปดาห์นะครับ อันเนี้ย
ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่นี่คือสัปดาห์ที่ 33 ซึ่งก็พอแล้วล่ะ คุณหมอก็แนะนำว่าครั้งสุดท้ายละถ้าเป็นอันนี้นะ แต่ที่เหลืออัลตราซาวด์เขาจะแนะนำแบบทุกอาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้วล่ะตอนนี้
ค่ะเพราะว่า 4D นี่คือเขาจะตรวจความปกติของทุกๆอย่างแล้วก็พอเวลาอายุครรภ์เยอะมากๆอ่ะเขาบอกว่าจะเห็นลูกได้ชัดน้อยลงเพราะว่าตัวใหญ่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็คือจะดูไม่ได้ชัดเท่าครั้งก่อนๆคราวนี้ตอนนี้ลีก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าลีอยากเห็นหน้าไงเพราะเขาบอกว่าหน้าลูกตอนนี้จะใกล้เหมือนตอนคลอดแต่เราก็ต้องลุ้นไปอีกเพราะว่าไม่รู้ว่าจะคลอดสัปดาห์ที่เท่าไหร่ส่วนใหญ่เขาบอกว่าจะคลอดกันประมาณ37
ใช่ ใช่ครับ
38 39 40 สัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเราจะคลอดเองด้วยก็เลยลุ้นไปเลยอะค่ะ
ครับ ใช่ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ มาลุ้นกัน
จะเห็นหรือเปล่าด้วยไปดูกันค่ะ หันมาจะได้เก็บไว้ให้หนูดูนะคะ อย่างน้อยเบี่ยงออกจากรถแล้วนะ แต่ตอนนี้ภาพมันเป็นแบบ
มาลูก
ชูแล้ว
ตื่นแล้วเหรอคะ
เนี่ยหันมาแล้วพี่เดช
หันมาหน่อยลูก
หันมาอีก ตามันหายอะเนอะหมอมันดูไม่รู้จริงๆ บังอะ หนูน้อย โชว์ตัวหน่อยนะคะ ดูดนิ้วเหรอ แบบไม่นี่
มันเหมือนมันดันไว้อย่างนี้ไงมันก็เลย
ให้พี่หงายไหมหมอ
อ๋อ มุมนี้มันมี space เยอะกว่า
ชัดสุด
รูจมูกไม่ชัดเลย
เหมือนใคร
มีบังเกิด
โอ้ยขำ
เหมือนไหม
มุมยังไงก็กลมหน้าเหมือนลีจริงๆด้วย
เหมือนมาก
ลูกที่เห็นตอนเด็กอะหน้าอย่างนี้เลยอะ
อืม เหมือนแม่
โอ้ยขำ ขำแก้ม